เฮ็ดไร่อ้อยน่ะมันขาดทุนไหมค่ะมาปรับเปลี่ยนลองเบิ่งได้เงินจากเงินโควิดคนละ 15,000 พี่ก็เลยลองโละไร่อ้อยออกเอาลองเบิ่งเฮ็ดดอกไม้เบิ่งดูว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮ็ดแล้วมีแม่ค้าเขามาติดต่อให้ปลูกให้ปลูกก็ได้ขายดีแล้วมีรายได้ทุกอาทิตย์ไหมค่ะแรกๆเลยน่ะก็บ่หลายเพราะว่าปลูกบ่หลายพอขยายออกมาหลายๆแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยซึ่งบ่ได้เฮ็ดไร่อ้อยเลยตอนนี้นะคะเฮ็ดเป็นไร่สวนกุหลาบทั้งหมดค่ะปลูกแรกๆเลยมีแต่คนหัวเราะนะคะ ว่าเป็นบ้าว่าไร่งามๆเป็นหยังคือมาปลูกดอกไม้ ตอนนี้ก็มีแม่ค้าเพิ่นมารับไปแล้วก็แม่ค้า ทางอำเภอก็มารับเอาตลอดค่ะ ก็คือตอนนี้ดอกไม้ก็คือบ่พอเขาอยู่ค่ะ100ดอกเขาสิขายอยู่50 บาทอาทิตย์หนึ่งมันสิตกประมาณ10,000ดอกหรือถ้า20,000ดอกบางอาทิตย์ที่มันหลายๆอ่ะมันก็สิได้ถึง20,000ดอกมันสิตกอยู่ประมาณอาทิตย์ละ 8,000 ช่วงที่วาเลนไทน์อีก มื้อละหมื่นมื้อละ20,000ประมาณนี้เป็นรายได้อย่างดีเลยค่ะ
แนะนำตัวหนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเหรียญชื่อแพ้วนะคะเนาะชื่อจริงชื่อสุกัญญาพรหมทองอยู่หมู่บ้านผาน้ำเที่ยงหมู่4อำเภอสีชมพูตำบลบริบูรณ์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
จุดเริ่มต้นของการมาปลูกดอกกุหลาบเป็นมาจั่งใดครับ
แรกๆสวนนี่เป็นสวนไร่อ้อยนะคะไร่อ้อยบัดนี้เฮามีกลุ่มดอกไม้อยู่แล้วบัดนี้แม่ค้าได้เข้ามาหา ดอกไม้แล้วพี่ไป เป็นคนมักปลูกดอกไม้อยู่แล้วแม่ค่ะแล้วบัดนี้เฮ็ดไร่อ้อยน่ะมันขาดทุนไหมค่ะขาดทุนบัดนี้พี่ก็เลยมาปรับเปลี่ยนลองเบิ่งได้เงินจากเงินโควิดคนละ 15,000 พี่ก็เลยลองโละไร่อ้อยออกไร่อ้อยทั้งเบิดที่พี่ปลูกอยู่เนี่ยมันทั้งเบิดน่ะ12ไร่พี่ได้เงิน 8,000 ปีนั้นพี่ขาดทุนหลายพี่ก็เลยเอาลองเบิ่งเฮ็ดดอกไม้เบิ่งดูว่ามันสิเป็นจั่งใด โดยการที่ว่าเฮามีกลุ่มดอกไม้อยู่แล้วก็เลยลองเฮ็ด แรกๆเลยพี่สิเฮ็ดสวนตรงกะตรงข้างด้านหน้านะแม่ค่ะพี่ได้เงินมาพี่ก็เฮ็ดแล้วมีแม่ค้าเขามาติดต่อให้ปลูกให้ปลูกก็ได้ขายดีแล้วมีรายได้ทุกอาทิตย์ไหมค่ะแล้วอาทิตย์หนึ่งสิได้ตัดเทื่อหนึ่งหรือ2เทื่อประมาณนี้แล้วพี่มีรายได้เข้ามาบ่ได้ไปรับจ้างแล้วก็บ่ได้ไปหายืมหนี้ยืมสินเขามีรายได้เข้ามารายได้แรกๆเลยน่ะก็บ่หลายเพราะว่าปลูกบ่หลายพอขยายออกมาหลายๆแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยซึ่งบ่ได้เฮ็ดไร่อ้อยเลยตอนนี้นะคะเฮ็ดเป็นไร่สวนกุหลาบทั้งหมดค่ะ แรกๆเลยพี่ปลูกอยู่สวนน่ะพี่ไปซื้อพันธุ์เขามาเนาะค่ะพี่เอามา 3,000 ต้น 3,000 ต้นแล้วพี่คิดแค่ว่าพี่สิขายแค่ดอกละบาทก็พอพี่ได้มื้อหนึ่งพี่ได้ 3,000 ดอก เพราะว่าต้นต้นหนึ่งมันบ่ขาดต่อ 3,000 แล้ว บัดที่นี่มันเป็นเทศกาลที่พี่ปลูกช่วงเดือนกุมภามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมันตัดได้เป็น3,000 ดอกนี่มันต้นหนึ่งต้นหนึ่งมีหลายดอกไหมค่ะ3 ดอกหรือ4 ดอก5 ดอกจั่งซี้แล้วพี่มีรายได้เข้ามารู้สึกว่าได้หลายแล้วก็ดีใจหลายเขาให้ดอกละ3 บาทกับดอกละ5 บาทแล้วมีรายได้เข้ามาแล้วพากันดีใจหลายบัดนี้ก็เลยพากันเลยได้ขยายออกมาอีกเอากำไรมาน่ะมาขยายเป็นแปลงดอกไม้ ตอนนี้มีเป็นสวนกุหลาบมา6 ไร่แล้วค่ะประมาณ6 ไร่แล้วทางเกษตรหรือว่าอิหยังเพิ่นก็มาสนับสนุนให้น้ำแล้วก็ท่านผู้ว่าไกรสรมาสนับสนุนบ่อน้ำเกิดขึ้นให้ชวนชาวบ้านได้มาปลูกตรงนี้แล้วก็มีรายได้กันเกิดขึ้นบ่ได้ปลูกเฉพาะแค่กุหลาบก็มีดาวเรืองมีดอกคัตเตอร์ ซ่อนกลิ่นที่พากันเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะคะในหมู่บ้านผาน้ำเที่ยงของเฮานะคะปลูกแรกๆเลยมีแต่คนหัวเราะนะคะ ว่าเป็นบ้าว่าไร่งามๆเป็นหยังคือมาปลูกดอกไม้ที่กี้พี่นอนอยู่ในบ้านนะตอนนี้พี่มานอนไร่เพราะมันได้เฮ็ดเช้ากับแลง <laughs> แล้วก็มันมีรายได้ของเฮาก็คือเฮาต้องเก็บดอกไม้ทุกอาทิตย์ เก็บดอกไม้ทุกมื้อ ช่วงที่เป็นชายมาลัยเนี่ยเฮาต้องเก็บทุกมื้อแล้วก็เฮามีงานเฮ็ดตลอดแล้วลูกๆหลานๆก็ได้มาเฮ็ดซอยพ่อแม่ก็มีงานเฮ็ดมีอิหยังบ่ได้ไปหารับจ้างเพิ่นมีรายได้เข้ามาตลอดแล้วก็ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำได้เลี้ยงชีพได้ใช้หนี้ธ.ก.ส.เขา ได้ทยอยใช้ไปแหมค่ะบ่ได้หายืมเขาแล้วก็บ่ได้ไปหายืมผู้อื่นก็ดีใจหลายที่มีราย <laughs> จักสิว่าจั่งใด เพราะว่ามันมีรายได้เข้ามาเนาะเราก็บ่ได้ไปหายืมคนจั่งซี้ก็เลย ได้ปลูกดอกไม้แล้วมี จักสิว่าจั่งใดอะพี่ <laughs>
ปลูกแรกๆนี่แบบตอนที่เราทันได้มีคนมาซื้อนี่มีท้อบ่ครับ
มีท้อบ่ ก็บ่ท้อเพราะว่าพี่ไปขายตลาดนัดแหมค่ะ พี่เอาไปขายตลาดนัดแล้วตลาดนัด ซึ่งเราเอาไปขายแล้ว แม่ค้าตลาดนัดน่ะตอบรับดี ไปขายตลาดนัดมัดกำขายน่ะตอบรับซื้อของพี่ดีตอนแรกๆเลยอ่ะ พี่มัดไปขายอ่ะ5 กะละมังพี่ได้ขาย2 กะละมังพี่แจกเบิดตลาดเลยแหมค่ะแจกเขาเบิดตลาดเลยว่าขอฝากไปเฮ็ดบุญนำแหน่ว่าซั่นพอมื้อหลังมาน่ะ เขาเจ้า เห็นดอกไม้งามเขาเจ้าเลยซื้อแจกันใส่เขาเจ้ามีแจกันเขาเจ้าเลยเอิ้นไปขายนำไปนั่งใกล้แล้วก็มีแม่ค้านำกันน่ะก็ใจดีแหมค่ะแม่ค้านั่นน่ะ เฮาเอาของให้เพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็เอาของให้เฮาเต็มกะละมังคือกันแหมค่ะทั้งได้แนวกินทั้งได้เงินพร้อมก็เลยบ่รู้สึกว่าท้อค่ะ <laughs> อุปสรรคของเฮาแรกๆก็มีเพราะว่าเฮาบ่รู้จักโรค บ่รู้จักโรคมันเป็นเพลี้ยไฟเป็นหยังจั่งซี้แหมค่ะก็พากันสู้เอาเพราะว่าแต่งกิ่งอย่างเดียวแต่งออกจั่งซี้แหมค่ะแล้วมันก็หายตัดไปมันก็ป่งขึ้นมาใหม่เพลี้ยไฟลงมื้อแรกน่ะก็รู้สึกว่ามันอากาศบ่ได้เดี๋ยวรออีกอาทิตย์หน้าเราก็ได้คือเก่าจั่งซี้แหมค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็ได้คือเก่าอิหยังจั่งซี้แหมเราก็ปล่อยเดี๋ยวมันออกดอกดอกไม้น่ะมันคล้ายๆว่าเราฝากธนาคารแหมมันออกดอกขึ้นทุกมื้อรู้สึกว่าสิกินอิหยังจั่งซี้เราก็ว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันก็ออกดอกมาเงินเราฝากไว้อยู่กับดอกไม้อยู่แล้วมันออกดอกตลอดจั่งซี้แหมค่ะก็เลยบ่รู้สึกว่าเจอโรคเจอภัยอิหยังเนี่ยก็เดี๋ยวมันก็ออกดอกขึ้นมาเดี๋ยวมันก็หายไปเองจั่งซี้แหมค่ะมันก็เป็นบ่นานจั่งซี้แหมค่ะมันก็ได้รายได้คือเก่ามันก็มีโรคเดะเนาะอากาศมันบ่ได้เท่าใดบ้านเราน่ะแต่ว่าก็สู้มันก็บ่ถึงกับว่าท้อแหมค่ะแต่ก็สู้ถึงกับก็สิเฮ็ดต่อไปอีก
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันปลูกทั้งหมดจักไร่ปลูกชนิดใดแน่ครับ
ปัจจุบันนี้ปลูกพันธุ์ฮอลแลนด์บ้านเราก็เอิ้นพันธุ์หน้าหยูเนาะพันธุ์ดอกไม้ตะข่ายแล้วก็แดงกาล่าแดงกาล่าเป็นดอกไม้หน้าฝนรู้แล้วว่าหน้าฝนเราต้องเฮ็ดกับดอกไม้หยังหน้าหนาวเราต้องเฮ็ดดอกไม้หยังจั่งซี้แหมค่ะก็รู้แล้วค่ะแต่ที่เราปลูกกุหลาบเราก็บ่ได้ปลูกกุหลาบอย่างเดียวเนาะปลูกดอกไม้ก็มีดาวเรืองนำแหมค่ะช่วงเข้าพรรษาก็ปลูกดาวเรืองดอกซ่อนกลิ่นดอกช่วงปีใหม่เราก็ปลูกดอกคัตเตอร์นำจั่งซี้แหมค่ะก็เลยบ่รู้สึกว่าการที่ปลูกดอกไม้นี่บ่ได้รู้สึกว่ามีอาการที่ว่าท้อแท้หรือว่าอิหยังจั่งใดแหมค่ะมีรายได้เข้ามาก็ดีใจค่ะ
ปัจจุบันปลูกบนพื้นที่นี่ประมาณเท่าไหร่พี่แบ่งจั่งใดครับ
บัดนี้พี่ปลูกตอนนี้ก็คือปลูกแดงฮอลแลนด์เนี่ยแดงฮอลแลนด์เนี่ยปลูกประมาณ10,000ต้นแต่กาลานี่เพิ่งรู้สายพันธุ์ที่2ที่ไปเบิ่งตลาดเขาให้เอาหน้าฝนนี่มาปลูกก็ประมาณ 2,000 ต้นรวมทั้งหมด 12,000 ต้น
ปัจจุบันสามารถเก็บผลผลิตหรือว่าเก็บดอกนี่ได้หลายปานใดครับ
ช่วงนี้คือเก็บชายมาลัยเนาะเฮาก็สิได้อยู่ประมาณ 20,000 ดอกต่อศีลต่อพระหนึ่งก็ตก 20,000 ดอกถ้าเป็นช่วงนี้เฮาเก็บแต่ชายมาลัยไหมคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เฮาต้องรอดอกไม้เพื่อสิให้มันยืดให้มันได้ก้านก่อนจังซี่ไหมคะเลยได้ชายมาลัยก็ประมาณ 20,000 ดอกนี่ค่ะ
เรามีการตลาดหรือว่ามีตลาดเอาไปส่งไสหรือว่าขายจั่งใดครับ
มีค่ะตอนนี้ก็มีแม่ค้าที่ว่าอยู่ขอนแก่นเพิ่นมารับไปแล้วก็แม่ค้าอยู่อุดรทางที่แม่ค้าอุดรแล้วก็แม่ค้าชุมแพแม่ค้าทางอำเภอก็มารับเอาตลอดค่ะก็คือตอนนี้ดอกไม้ก็คือบ่พอเขาอยู่ค่ะ
เฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ได้ประมาณจักบาทครับพี่
100 ดอกเขาสิขายอยู่50 บาทอาทิตย์หนึ่งมันสิตกประมาณ10,000 ดอก10,000 ดอกมันก็สิตกประมาณ 4,000 หรือถ้า 20,000 ดอกบางอาทิตย์ที่มันหลายๆอ่ะมันก็สิได้ถึง 20,000 ดอกมันสิตกอยู่ประมาณอาทิตย์ละ 8,000 อันนี้ช่วงนี้คือขายถูกสุดแล้วคือขายชายมาลัยนะคะ
ครับ
แต่ว่าช่วงที่วาเลนไทน์อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันสิเป็นเงิน3 มื้อ มื้อละหมื่น มื้อละ20,000ประมาณนี้ สิเป็นรายได้อย่างดีเลยค่ะ ตัวเฉลี่ยหักค่าใช้จ่ายทั้งเบิดแล้วเนาะ ทั้งหักค่าใช้จ่ายก็สิตกประมาณหมื่นหรือ20,000อยู่ค่ะ ก็ได้ส่งลูกเรียนเทคนิคก็บ่ทันได้จบดอกค่ะ <laughs> ก็บ่ได้ไปหายืมเขาต้นทุนนี่แพงอยู่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราซื้อต้นพันธุ์ มันซื้อต้นพันธุ์ถ้าเราได้ติดตาเองแล้วก็บ่ได้เสียค่าต้นพันธุ์ ก็สิต้นทุนถูก มันสิแพงแต่ผ้าปูนี่แหมค่ะ ผ้าปู แต่ว่าผ้าปูนี่ตกม้วนละ1,000กว่าบาท มันสิ100เมตร มันสิได้ประมาณ2แปลง3แปลงนี่ ไร่หนึ่งมันสิตกประมาณลงทุนน่ะตกประมาณ30,000ลงทุนตัวเฉลี่ยทั้งค่าสปริงเกอร์ทั้งค่าอิหยังทั้งหมดน่ะไร่ต่อไร่น่ะค่ะมันสิตกอยู่ประมาณ30,000ต้นทุนที่ปลูกค่ะ30,000ถึง40,000ล่ะค่ะ
อยากฝากอิหยังคนที่อยากปลูกกุหลาบคือเราครับ
สำหรับที่ว่าพี่นะปลูกกุหลาบน่ะพี่ว่ามันดีเพราะว่าอีหยังว่าติรายได้อะมันได้ทุกอาทิตย์เราบ่ได้ไปยืมเขาแล้วพี่อยากให้ปลูกอะแล้วสุขภาพเราก็สุขภาพจิตเราอย่างหนึ่งอะมันก็ดีนำค่ะมันได้ชมสวนได้ เดินดูดอกไม้แล้วได้รับอากาศที่ดีๆพร้อมไหมค่ะบ่ได้ซีเรียสถึงกับไร่อ้อยเราไปปลูกไร่อ้อยนี่เราเข้าไร่บ่ได้เลยเด้อค่ะ เพราะมันเป็นยาเป็นสารพิษเป็นอิหยังหลายแต่ว่าปลูกดอกไม้เนี่ยเราก็ปล่อยแบบนี่ล่ะค่ะยามมื้อแลงมาก็ให้ลูกให้หลานมาเก็บได้ แล้ว คนที่เข้ามาชมสวนอิหยังก็รู้สึกว่าเขาได้รอยยิ้มตรงนั้นไปจั่งซี้แหมค่ะก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ อยากให้คนที่หาอาชีพใหม่ๆจั่งซี้ล่ะก็เชิญมาปลูกเชิญชวนมาปลูกได้ปลูกดอกกุหลาบหรือว่าปลูกดอกคัตเตอร์ปลูกดาวเรืองจั่งซี้มันเป็นรายได้อาทิตย์ต่ออาทิตย์ บ่ได้เป็นรายได้ต่อปีหรือว่าอันนี้เราอยากบ่ต้องไปหายืมเขาแต่กี้น่ะพี่แล่นหายืมซื้อกับข้าวอันนั้นอันนี้ถ้าบ่ได้ไปรับจ้างเขา อย่างน้อยเราก็บ่ได้รับจ้างเขาแล้วค่ะมีรายได้ทุกอาทิตย์ทุกมื้อค่ะขอขอบคุณหลายๆสำหรับดอกกุหลาบหรือว่าดอกไม้ที่ให้เรามีรายได้ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นบุญ <laughs> เป็นบุญนำเนาะเพราะว่าเราปลูกดอกไม้ให้คนไป บูชาไปอิหยังจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นว่ามันเป็นบุญก็เลยพี่รู้สึกพี่อย่างน้อยพี่ก็บ่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจั่งซี้แหมค่ะพี่ก็ดีใจหลายดีใจหลายแล้วก็ได้รู้สึกว่า มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่า <laughs> เราหาอาชีพ อย่างน้อยเราก็หาอาชีพที่ว่า จั่งใดอะหาอาชีพที่ใหม่ๆได้จั่งซี้แหมค่ะอาชีพที่แต่ว่าใหม่สำหรับพี่นะแต่ว่าเก่าๆทางเชียงใหม่ทางพู้นน่ะ เขาก็อาจสิเฮ็ดมานานแล้วประมาณนี้แหมค่ะแต่สำหรับพี่นี่ พี่ได้ค้นพบ เป็นสวนดอกไม้นี่พี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้มีรายได้ตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ บ่ได้ไปหารับจ้างเพิ่น <laughs>
ช่องทางการติดต่อสวนครับ
ช่องทางการติดต่อสวนเบอร์โทรนะคะ 0951367924 เฟซบุ๊กก็คือสวนกุหลาบแพรว